สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับล็อกกิ๊กพารวยทางช่อง YouTube อีกเหมือนเดิมเช่นเคยเนาะ กราบขอบพระคุณและก็กราบสวัสดีที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ล็อกกิ๊ก ทุกๆคลิปเนาะค่ะบ่ว่าสิลงคลิปใดกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะสำหรับ การเบิ่งการติดตามการ คอมเมนต์ของแฟนคลับทุกๆท่านเนาะค่ะ ล็อกกิ๊กก็กราบขอบพระคุณจากใจกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะมื้อนี้ล็อกกิ๊กก็จะมีแนวทางลาวพัฒนาของมาดามคำนวณเนาะค่ะแล้วก็ ซองสุวรรณมาวางต่องวดให้พ่อแม่พี่น้องได้ ไปเป็นแนวทางเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับที่รอคอยของมาดามคำนวณกับ ซองสุวรรณเนาะค่ะล็อกกิ๊กก็สิเอามาลงในคลิปนี้คลิปเดียวกันเนาะ ไผมัก ของตัวเลขแนวทางมาดาม ก็เบิ่งให้ล็อกกิ๊กแหน่เด้อไผมักของซองสุวรรณ ในแนวทางของซองสุวรรณก็เบิ่งให้ล็อกกิ๊กอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เบิ่งไปให้จบเด้อ ครับ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเนาะ ค่ะตัวเลขทุกตัวเนาะ แล้วเราบ่รู้ว่าสิเข้าสิปังหรือสิ หลุดสิอิหยังจั่งใดก็ล็อกกิ๊กกราบขอโทษขออภัยไว้ก่อนเด้อถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังเนาะกราบขอโทษขออภัย แทนเซียนๆทุกๆท่านบ่ว่าสิลงคลิปใดก็ตามเนาะกราบขอโทษขออภัยไว้ก่อนเนาะถ้าเลขบ่เข้าบ่ปัง อย่าว่าให้ล็อกกิ๊กเด้อแล้วก็อย่าว่าให้เซียนๆเนาะ ตัวเลขทุกตัวเนาะค่ะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเนาะค่ะมื้อนี้เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะว่าสิเข้าสิเฮงสิปังให้ต่องวด สิมัก เอฟ ซี สิมักนำ สำหรับเซียนๆบ่เนาะ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของมาดามคำนวณเนาะค่ะเมื่อวานที่ผ่านมา ของมาดามก็หลุดไปอีกหนึ่งงวดค่ะ ล็อกกิ๊กก็กราบขอโทษขออภัยแทนมาดามคำนวณเด้อค่ะที่เลขบ่เข้าบ่ปังเนาะ เลขอาจมีเข้ามีหลุดล็อกกิ๊กก็กราบขอโทษขออภัยแทนมาดามคำนวณพร้อมเด้อ กราบขอบพระคุณมาดามคำนวณเหมือนเดิมเช่นเคยเนาะค่ะที่ให้ตัวเลขมาวางทางช่องเหมือนเดิม ไม่เป็นไรเนาะค่ะสำหรับเลขบ่เข้าบ่ปังก็ กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่น แล้วก็ทางช่องล็อกกิ๊กที่ เอฟ ซี แฟนคลับที่เขาเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ เลขของมาดามก็หลุดไปหนึ่งงวดอ่างวดใหม่เพิ่นก็ให้มาแล้วกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะที่ยังให้โอกาสแล้วก็ ให้แนวทางมาวางคือเก่าเนาะ ขอไปเพิ่นก็จัดให้โลด เอามาจั่งใดก็เอามาวางคือเก่าเนาะค่ะ มาดามคำนวณกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่มาจากช่องมาดามคำนวณพร้อมเด้อกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ ถ้าไม่มีมาดามวันนี้ช่องล็อกกิ๊กก็คงสิบ่เกิดขึ้นเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณมาดามเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ ที่ให้คำแนะนำทุกอย่างเนาะค่ะในการเปิดช่องแล้วก็ ตัวเลขแนวทางของเซียนๆเนาะมาแบ่งปันให้กับทางช่องล็อกกิ๊ก กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะค่ะอ่าแคปหน้าจอค่ะสำหรับ ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาคืนพรุ่งนี้เนาะของมาดามคำนวณวิ่งรูดก็จะมีสองกับห้า สองตัวหกหางมีสองแปดห้าแปดสองเก้าห้าเก้า สองศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์เนาะค่ะ สองตัว สี่หางเพิ่นเน้นเจาะเนาะเน้นเจาะอยู่สี่หางมีสองแปดสองเก้าห้าเก้าแล้วก็ห้าศูนย์เนาะ ตัวเบิ้ลของเพิ่นก็มีก็มีสองสองกับห้าห้า สามตัวสี่หางมีสองห้าแปดสองห้าเก้าสองห้าศูนย์แล้วก็สองสองห้าเนาะค่ะ เน้นเจาะเพิ่นให้มาหางหนึ่งสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ สองห้าเก้า แคปหน้าจอเด้อสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับ ที่ติดตามมาดามคำนวณแล้วก็ที่ เบิ่งทางช่องเรากิ๊กก็ขอให้เฮงขอให้หมานไปกับตัวเลขแนวทางของมาดามคำนวณเนาะถ้าใครชอบก็จัดไทยคัด อยู่กับพักผ่อน ไว้ก่อนก็ได้เนาะค่ะพอหอมปากหอมคอ ค่ะต่อไปเนาะเป็นของซองสุวรรณ ต่อด้วยซองสุวรรณกันเลย สำหรับตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนา อันนี้ก็เป็นของเมื่อคืนที่ผ่านมาหลุดไปคือกันค่ะเพิ่นให้มาเจ็ดสองนะคะเลขออกหกสอง เลขออกหกสองเพิ่นให้มาเจ็ดสองเนาะ เลขหลุดไปอีกหนึ่งงวดสำหรับ ตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณเนาะค่ะ ซองสุวรรณหลุดไปหนึ่งงวดกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับของซองสุวรรณที่ติดตามอยู่เนาะ งวดนี้เอาไหม มื้ออื่นนี่รุ่นใหม่ตามใหม่ สำหรับตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณ อ่าแคปหน้าจอค่ะแล้วก็ ฟังละกิกอ่านไปสักก่อนเนาะทวนให้ดูทวนให้ให้ได้ยินได้ฟังกันเนาะสำหรับซองสุวรรณลาวพัฒนา วิ่งลูดมีหนึ่งกับสาม สองตัวหกหางมีหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งแปดสามแปดหนึ่งเก้าแล้วก็สามเก้านะคะตัวเบิ้ลก็จะมีหนึ่งหนึ่งกับสามสาม สามตัวสี่หางมีหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามแปดหนึ่งสามเก้าแล้วก็หนึ่งหนึ่งสามเน้นจอเพิ่นให้มาหางหนึ่งเนาะที่เน้นที่เป็นตัวเน้นตัวจอหนึ่งสามเจ็ดค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของซองสุวรรณมื้ออื่นเนาะค่ะวันศุกร์สองทุ่มครึ่ง ขอให้ลาวพัฒนาเฮงๆปังๆเด้อ สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามทางช่องล็อกกิ๊กกราบขอบพระคุณหลายๆเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทาง จาก ทางมาดามคำนวณแล้วก็ซองสุวรรณเนาะค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง บ่มีไผรู้เนาะค่ะว่าเลขจะเข้าจะปัง เลขสิหลุดหรือสิบ่เข้าเนาะ ถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังล็อกกิ๊กก็กราบขอโทษขออภัยแทนเซียนๆเด้อค่ะ แล้วก็ กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เขามาติดตามบ่ว่าจะติดตามเซียนใดเนาะ ถ้าเลขหลุดเลขบ่เข้าบ่ปังล็อกกิ๊กก็กราบขอโทษขออภัยอีกเหมือนเดิมเช่นเคย แล้วก็กราบขอบพระคุณแนวทางตัวเลขสำหรับเซียนๆเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีมีชัย มีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีๆเนาะ ให้ร่างกายแข็งแรง แล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ล็อกกิ๊กก็กราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ